สบายดีเมื่อนี้มาพบกันอีกแล้วเนาะเมื่อนี้เขาจะมาสอนวิธีการเบื้องรหัสจากโทรศัพท์มือถือเนาะเบื้องรหัสของ Facebook ในกรณีที่เขาตั้งรหัส Facebook ไปแล้วลืมลืมอีเมลหรือลืมรหัสเนาะแบบเอเขาใส่ในโทรศัพท์เขานะ้ำมันดนแล้วบอกว่าวเขา ตั้งไว้ว่าแบบไหนเนาะมาเบิง่ากันเลยเนาะม้อน,นี้ว่าเฮาจะสอนวิธีการเบิ้งเนาะว่าเบิ่งรหัสฟิ b o ุกของเขาตัวนี้เนาะตัวไดก็ได้เนาะที่เป็นที่เขาเคยล็อกอินเข้าในโทรศัพท์เนาะนี่เนาะเขาเล่นได้ปกติแบบนี้เลยเนาะแต่ว่าเฮาอันบื่อรหัสกับอีเมลเนาะเมื่อนี้เขาจะมาสอนวิธีการเบิ่งรหัส เฟซบุ like that, okay, uh, ๊กเขาเนาะว่าเบิ่งแบบนี้เนาะง่อโอเคเรามาเริ่มกันเลยเนาะเริ่มต้นนี่เราต้องมีโปรแกรมเราต้องมีซอฟต์แวร์ตัวนี้เนาะเรื่อี่นะเราต้องไปดาวน์โหลดแอปตัวนี้นะนี่เนาะแอปโครมตัวนี้เนาะมาใส่โทรศัพท์เอาไว้เนาะถ้าผู้ใดบ่มีก็ต้องไปดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดจากผู้ใดใช้แอนดรอยกันนี่เนาะแอนดรอยก็ไปจาก เพจเพจสโตร์ Pay, Pay นะถ้าเป็น iPhone นะก็ไปดาวน์โหลดจาก App Store นะหลังจากเขาดาวน์โหลดมาแล้วเขาก็เปิดมันขึ้นมาเลยเนาะเปิดขึ้นมาแล้วมันจะไปเข้าหน้าต่างของ Google นะแต่เขากำบกสัสนใจตัวนั้นเนาะเขามาสนใจตัว3จุดนี้เนาะสจุดเรียนงนี้นะี้เนาะ เอามาติ๊กเข้า3จุดตัวนี้เนาะเราติ๊กเข้าไปเลยใน3จุดนี้เนาะแล้วเราเลื่อนซอกหาคําว่าตั้งค่าเนาะอ่าถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเขียนว่า setting เนาะนี่เนาะตัวนี้เนาะนี่เนาะ setting เนาะตัวนี้เนาะมันตัวนี้เนาะมันตัวน้อยน้อยนี่เนาะที่เราวาดเอาไว้เมื่อกี้เนาะตัวนี้เนาะตัวนี้คือตัว setting เนาะที่เราต้องซอกหาเนาะหรือตั้งค่าเป็นภาษาไทย หลังจากนั้นติ๊กเข้าไปในตั้งค่านี่เนาะติ๊กเข้ามาในตั้งค่าแล้วเราก็จะเลื่อนหาคําว่ารหัสผ่านนี่เนาะนี่เนาะรหัสผ่านเนาะเอาติ๊กเข้ามาหาตัวคําว่ารหัสผ่านเนาะเอาติ๊กเข้าไปเลยในรหัสผ่านอ่าแล้วเราก็จะเห็นอยู่ในนี่เนาะอ่าว่าเราเคยเข้าอย่างไงเนี่ยนี่แม่นหมดเลยเนาะ เราเคยล็อกอินเข้าในแอปใดแอปหนึ่งนะหรือโปรแกรมใดโปรแกรมหนึ่งมันจะขึ้นมาโชว์อย่ในนี้เนาะนี่เนาะเฟซบุนะ๊กเนาะตัวนี้เป็นเฟซบุ๊กของค่อยเองเนาะอ่าตัวนี้เป็นเฟซบุ๊กของค่อยเนาะตัวนี้ก็เม่นเฟซบุ๊กของค่อยเนาะค่อยเล่นเฟซบุ๊กสองนันเนาะแต่ตัวต่อมานี่เป็นเป็นตัวของ ตัวนี้เนาะตัวนี้เนาะเป็นเฟซบุ๊กของหมูเนาะที่เฮาเคยสมัครให้หมูเนาะถ้าเฮาอยากฮู้ก็มีเพียงแต่ติ๊กเข้าไปในในเห็นเฟซบุ๊กนี่เลยเนาะตัวนี้ก็จะเป็น Gmail ที่เฮาเคยสมัครไวนะ้เนาะ Gmail ของ Facebook เนาะนี่เนาะ,ะถ้าเฮายักก๊อปปี้เฮาก็มีแต่คลิกแค่นี้ไปเลย กิกเอาก็ปีไปเลยนะ mm. ตัวนี้เป็นรหัสผ่านเนาะตัวนี้เป็นรหัสผ่านถ้าเขาอยากเห็นรหัสผ่านก็มีมีเพียงแต่ว่าติ๊กใส่ตัวนี้เนาะหุบตานี่เนาะถ้าเขาจะเห็นรหัสผ่านไม่แถาติ๊กเส่นหุบตานี่เนาะติ๊กใส่หุบตานี่แล้วก็จะเห็นรหัสผ่านเนาะตัวนี้เป็นรหัสเฟซบุ๊กของมู่เ่าเนาะเขาก็จะบด้เปิดให้ไปหูเนาะ ถ้าเราอยากหูก็มีเพียงแต่ติ๊กเชตตัวนี้แล้วก็จะเห็นเลยเนาะโอเคเมื่อนี้เขาก็จบการสอนเราเพียงตัวนี้เนาะ,ะถ้าผู้ใดอยากหูอย่างอีกอะอย่าลืมติดตามมาไว้เนาะแล้วเราจะมาสอนกันอีกไปเรื่อยๆเนาะต่อไปเราจะมาสอนวิธีการแฮก Facebook ป้องกันแฮก Facebook และแฮกไลนะ์เนาะขอเพียงแต่ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คอยเนะแล้วคอยจะได้มีคลิปใหม่ๆมาสอนให้เบิ่องอีกเนาะ